กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 18 กุมภา ครั้งที่ 46 ตอนที่ 1 ข้าพเจ้านายรัตกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยาย สวดพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายบูชาธรรมบูชา บูชาราชบูชาแด่ครูบาทั้งหลาย ขอที่ข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ สมาธิจดจ่อ อัปปนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 4 บทสวดนมัสการสิกขา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo saraṇaṃ aññaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kappilavatthumasmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kappilavatthumasmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
อัตโคตาเมตาเตวิเยติมหาธราวาบตุติวสิจราปาหังปาราเสยะปัสสาทิตังวาปาหังปัสสะเยยะเอวเมวะสุทาวเสนาเทวเสตุ อาลาหิตาภควโตปุระโตปรุหะสุ อัตโคตาเทวตามหาตาภยิโยตาเอกมันตังอัตถะเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาวโตสันติเกอิมังคทัง อาภาสิมหายโมปวสมนังเทวกายะ สมะกตา อาคามติหิมังธรรมสยมัง ทักษิตาเยวาอาปาราชิตาสันตัติอัตโขปลาเทวตาวโตสันติเกอิมังคถาอาภาสีตะภะคะโวสัมมาสัมสัจจุอัตโนอุชุปมังสัมปุสสะตวะเนตาติคะเหวะอิตนิหะกันติปฏิทาติ อัตโขปลาเทวตาภะคะโวสันติเกอิมังคทังอาภาสีเทวตากิลังเทวะปะอิตาคังโหตังสมาวิชาเตจันติสุทาวิมาลาจักขุงอัตตาสุนันตาสุสูนคติอัตโขปลาเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคถาจะภาสีเยเกจิพุทธังสนังอัตตา เตนะข้าวทมิงอายาวมิเตมหายามานุสังเอตังเทวยังปะริปุเรสนิติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภเยนะภิกขเวอัตสุโลกาธาสุเทวตาสันนิปติตาโหติภคตา ทัสสนายะภิกขุสังกจาเตเยปิเตภิกขเวเพสุเอตมานทะหรโนตวาวุตระเตสัมปิภควันตัง เอตปรามเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปีหหังเอตระเยปิเตภิกขเวสัพเพ ภวิสันติอนาคามันตนัง อรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิสวตังตนังเอตปรามเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสวยาหังตเตตะอิ อาคิจิตสมิงภิกขเวเทวกายนังนามานิกิสยิสมิงภิกขเวเทวกายนังนามานิกิสมิงภิกขเวเทวกายนังนามานิตสุตนาสาทุกัง มนาสิกโรธาภาริสมิ เอวัมพันเตติโตเข เตภิกขุคันโตปัจจโสสุงภควาเอตทวโจ สิโลกมานุปัสสเมงยถาภุมภาสสันติตาเยสิบาติสิกขพลังดุริสันตาสมาหิตาพุทโธยาวัสุนิลา โลมะหังสาวิสาพุโนโอตาตมานะนะสาธุตาวิปัสสนามานาวิลาวิญโยตเสยาวะเทนะกัปปะเวทโตอมันตยิสตาสเหเนเตเทวกายนังวิกันตาเทวิชานาธาภิกโว เตจาปะกะปะมุสุตาสุตุตาสุนังเตสัมปะระโหยานังอทานันุสานิสนังอเปเกสตังนาโอสุงรัสนะอทยตติ สังตังเกสตังเอเกตาสานังอมานุสาสนังอทังเรสเกกตกดงพิสาสภาภุกาหงตจตภะอภิญญายะ ภวติวาจคุณาโตมหันตเยสภาสวะเกระเนรเตสเกระตตเตชาภิกโว โยโหติจะเมงพิกายังตุโน สัตตาสาสวายะยะขากุมภากาปิวะสวาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนทังนาภิกัมมุนังวิติงนะสสาสังเอวะวะยะขาสันติโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนทังนาภิกัมมุนังวิติงนัง สัสสาติสหาติหาสิยะขานันตวันโนมันโตยุติมันโตนันโตสันติโนทังนาภิกัมมุนังวิติงนังเอเจเตโรโสระหัสสายะขานันตวันโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนทังนาภิกัมมุนังวิติงนังเวสามิตาปิจาสาเรโนอิทิมันโตยุติมันโตนะโต เวสันติโนมาธัมมานาภิกขุนังวิติงนังกุมบิโรราชาหิโกเสวสันนิสสริ นาสตหัสสังยะขานานันตวันโนยานังปุริยสติอุปิโรราชาหิโกโสปะสมิติงวนังปุริมติทิสังราชาทัตโตปสาสติกัตถปรังอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตาภะโอยะมามหาปลายทิมันโตทิมันโตนันโตสันติโนนามาวิกุนังนิติวนัง ทักขิณาทิสังราชาวิรุณโหปัสสะตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสันติโสปุตติตาสติภะอโวทินามามาตลาทิมันโตทิมันโตนัมมันโตสันติโนนานานาภิกขุวังวินังวิติงวนัง ปัจฉิมจติสังราชาวิรุปโขปัสสานาคานังอธิปติมหาราชาสันติโสพุทธาปิหาภะโวทินามาปลายทิมันโตทิมันโตนันโตสันติโน โอนาภานาภิกุณุนังนิติมนังอุตตาลตทิสังราชาวิโรตตปัสสายายาคาสัน อธิปติมหาราชาสันติโสพุทธปิหาภะหินามามาปลายทิมันโตทิมันโตนันโตสันติโนนานาภิกุณุนังนิตินัง ปุริวัติสังทัตตัสโสทักษิเนวิสุตังโกปัจจเมติวิรุณปโขกุเบโรทัสสิสังจัตตาโรมหาราชาสันตโตจัตโรทิสาทัตมานาตระโต วเนกาปิวัฏเวเตเต มายาวิวกาสาอาคูวจนิกาสสามายากูเทนตุเวเทนตุวิทูจะวิปุโตสหจทโนปะมะเจทโถจะเคมินุมันทุนิมันทุจะวัฒโนโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาริจินตะเสโนจะคัตถโพนะโนราชานะโนโก โออโปจะเทวาปฐวีจะเตโชยาโยคัตมังวรุณาวรุณเทวาโสโมจะสายสาเมตตาคุณานิกาอาคูเทวสันติโนสเตเตเตระเพรานันนวิจมันโตติมันโตนะโนสันติโนนานาวิกุนังติมนังเวรตุเทวาสหายสีจะอาตมาจะเทวุสุภา และทันสูปฏิสาเทวาจหาปะโคปรังตาอุทิยกุณาเทวาสุยาปะโคอภุตานาคตานิปุรพิตวาอาคูอัตตวาอากา อาสุนังวัสโตเสโสสังโฆบาหริยโตเตเตยนะอาคาเทระมันตัง สติเทสาสเปนะนันตวันนิโนชิมันโตชิมันโตนะโนสันโตโนนะนาวิโนนังนิติง วนัง อาคูธานาเทวาตถาปัญญิกติราอธิกตาจโนชาตอุปมาอุปาเทจันโตวัตุนาสหธรรมาเจ้าสุราเจ้าเทชา อสุรยุยาอาคูอาคูสเวสสิโนสเตเตสาสเปนะนันตวันโนชิมันโตชิมันโตนะโตสันโนนะนาวิโนนังนิตินังอาคูปัจจิโกเทวะ อิมโรทิยวัจจยาเอเตจตานานาโนคันทัพสหสาชุกิ โมทามานาภิกามุวิกุณังนิมิติวนังอัจกูนัสสานาคาวสิสาสห Kambassatā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe devānaṃ nāgā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamumaṃ no yaṃ bhante bhikkhave vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā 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 āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū devā saha, āgū āgū devā yasassino. Sadāmattā hāragajā missakā yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sopāga tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasā. Sace sakhā abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.